เดี๋ยวเรามาฟังพุทธประวัติกันเลยจ้า เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่ กำลังสั่งสมบารมีเพื่อจะไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในช่วง ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว ซึ่งเราจะมาถึงตอนที่ท่าน ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระโกณฑัญญะ สัมมาสัมพุทธเจ้า ในการนั้นพระบรมโพธิสัตว์ของเรา เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่าวิชิตาวี พระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวี บรมโพธิสัตว์ ทรงอาศัยอานุภาพจากแก้วเสด็จเหาะไปยังปุพพวิเทหทวีปพร้อมข้าราชบริพารซึ่งมีภูเขาสิเนรุอยู่ทางซ้ายมือ เมื่อไปถึงปุพพวิเทหทวีป ทรงมีชัยชนะชาวทวีปทั้งหมด โดยบุญญานุภาพของพระองค์โดยไม่มีการใช้ศาสตราวุธใดๆทั้งสิ้น อันนี้ว่าตามพระอรรถกถาจารย์นะจ๊ะ หลังจากพระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ ทรงชนะปุพพวิเทหทวีปแล้ว ก็เสด็จกลับมายังชมพูทวีป และทรงมีชัยชนะชาวชมพูทวีปนั้นทั้งหมด โดยบุญญานุภาพของพระองค์โดยไม่มีการใช้ศาสตราอาวุธใดๆทั้งสิ้นเช่นกัน เมื่อชนะชมพูทวีปแล้วก็เสด็จไป อมรโคยานทวีป และทรงมีชัยชนะชาวอมรโคยานทวีปนั้นทั้งหมด โดยบุญญานุภาพของพระองค์โดยไม่มีการใช้ศาสตราอาวุธใดๆทั้งสิ้นเช่นกัน ครั้นทรงชนะอมรโคยานทวีปแล้วก็เสด็จไปชนะอุตรกุรุทวีปอีกด้วยบุญญานุภาพของพระองค์ โดยไม่มีการใช้ศาสตราอาวุธใดๆทั้งสิ้นเช่นกัน เมื่อชนะทวีปใดๆแล้วพระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ ก็ทรงประทานโอวาทแก่ทวีปนั้นๆว่า ไม่ควรฆ่าสัตว์คือให้งดเว้นฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นการพูดเท็จ งดเว้นการดื่มน้ำเมา จงบริโภคของตามที่บริโภคได้เถิด งดเว้นการดื่มน้ำเมา ห้ามกันตั้งแต่สมัยพระเจ้าจักรพรรดินั่นเอง ห้ามกันเรื่อยมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ศีลห้าอันนี้เนี่ย ถือเป็นเรื่องปกติ ที่มนุษย์ควรประพฤติ และจะเกิดความสุข แม้ไม่ผู้มีบุญญาธิการมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเวลาทรงประทานโอวาท ก็จะไม่หนีหลักอันนี้เป็นหลักสากลทีเดียวเว้นฆ่าสัตว์เว้นลักทรัพย์เว้นประพฤติผิดในกามเว้นพูดเท็จเว้นดื่มน้ำเมา จงบริโภคของตามที่สมควร ที่จะบริโภค พระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ ทรงมีชัยชนะเหนือทวีปทั้งสี่จึงได้ชื่อว่า เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ครองความเป็นใหญ่ ทรงปกครองทวีปทั้งสี่โดยธรรม ไม่ใช่โดยศาสตราวุธ โดยธรรม โดยปัญญาธิการของพระองค์นั่น วันหนึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ ทรงสดับข่าวว่า พระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังเสด็จมาสู่เมืองของตน พร้อมกับพระอริยสาวกแสนโกฏ กี่องค์ ล้านล้าน แสดงภพตอนสมัยนั้นใหญ่ทีเดียว ใหญ่มาก จึงทรงเสด็จออกไปต้อนรับ พระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับพระอริยสาวกแสนโกฏด้วยความเคารพเลื่อมใสอย่างยิ่ง ได้บูชาด้วยดอกไม้ของหอม แล้วก็กราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมกับพระอริยสาวกแสนโกฏให้เสวยในวันรุ่งขึ้น ครั้นรุ่งเช้าพระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ ได้ถวายมหาทาน แด่พระภิกษุสงฆ์แสนโกฏ โดยมีพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ในการที่สุดแห่งภัตกิจ พระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ ได้อาราธนาพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระอริยสาวกแสนโกฏ ให้ประทับอยู่ตลอดพรรษา พระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ทรงถวายมหาทานแด่พระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอริยสาวกแสนโกฏตลอด3 เดือน ทรงบำรุงพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกแสนโกฏด้วยปัจจัยสี่ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสอย่างยิ่ง เมื่อครบไตรมาสแล้ว3 เดือนแล้วพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์เลย ทรงพยากรณ์พระบรมโพธิสัตว์ว่า นับจากนี้ไป อีก3 อสงไขย ยิ่งด้วยแสนมหากัป ท่าน จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม มองด้วยพุทธญาณไปในอนาคต รู้ทั้งชื่อรู้ทุกอย่างหมดเลย พระอัครสาวก ซ้ายขวาชื่ออย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปเลยบอกหมด พุทธมารดาชื่อพุทธบิดาอะไรต่างๆเกลี้ยงเลย พระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ได้ฟังพุทธพยากรณ์จากพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็เกิดมหาปีติ เลื่อมใสอย่างยิ่ง ทำให้มีจิตตั้งมั่นในพุทธภูมิอย่างแน่วแน่มั่นคงยิ่งขึ้นไปอีก ทรงพยากรณ์ท่ามกลางพระสงฆ์ตั้งแสนโกฏ แล้วก็มีพุทธบริษัทสี่ตั้งเยอะแยะ พอปลื้มขนาดไหนปลื้มขนาด สละราชสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิทั้งหมด ไม่ติดเลยขนาดเหาะไปดูดซับแรงนางนี่ สละเลย ปลื้มขนาดนั้น โดยมีความคิดเพียงอย่างเดียวว่า โอ้ เราเน่ะ จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าแล้ว แล้วราชสมบัติเหล่านี้เนี่ย จะมีประโยชน์อะไรแก่เราแล้วไม่มีประโยชน์เลย เราจะเป็นอย่างพระองค์นั่นแหละเพราะนั้นต้องบวชอย่างเดียว ดังนั้นพระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์จึงได้ทรงสละราชสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิทั้งหมด ประดุจถมก้อนเขละทิ้งบ้วนน้ำลายแล้วไม่นำกลับมากลืนอีกอย่างเด็ดขาด คราวนี้ก็แจกใหญ่เลย แจกสะบันหันแหลกกันไปเลย จากนั้นพระบรมโพธิสัตว์ทรงออกบวชอยู่ในพระพุทธศาสนา ในศาสนาของพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสิกขาบท เท่ากับพระสงฆ์แล้วเนี่ย ทรงศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉานทีเดียว บวชแล้วเรียน และเจริญสมาธิจนได้อภิญญา5สมาบัติ8ที่ไม่ได้6เพราะติดความปรารถนา ที่จะเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎก ยังพระพุทธศาสนาของพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เจริญงอกงาม ทรงจำคำสอนอย่างดี สืบต่อกันไปอีก เมื่อหมดอายุขัยพระบรมโพธิสัตว์ก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกนู่นไปอยู่นู่นเดี๋ยวพรหมเดี๋ยวสวรรค์เดี๋ยวพรหมเดี๋ยวสวรรค์อย่างเงี้ยวนๆกันอยู่นี่แหละ นี่ก็เป็นเรื่องราวย่อๆสั้นๆสำหรับพุทธประวัติ พระเจ้าจักรพรรดิวิชิตาวี